สำบายดีพ่อแม่พี่น้องสุผู้สุคน อยู่ดีมีแฮง พบพ้อกับอยู่เฮือนเลี้ยงไก่ของตาแว่นคือเก่าพี่น้อง มื้อนี้ตาแว่นกะอยู่แถวท่งนาเนาะ อยู่หม่องเก่าพี่น้อง ตาแว่นกะสิไปหาเห็ด บ่ฮู้ว่าสิพ้อเห็ดหยังเนาะมื้อนี้ ตาแว่นว่าสิเลาะป่าไปเรื่อยๆ ลองหาเห็ดพี่น้อง ตอนที่ยังบ่ได้ดำนาเนาะ ถึงเวลาดำนาแล้ว สิบ่มีเวลาเฮ็ดหยังเนาะ ไปหาเห็ดหาหยังเฮาก็บ่ค่อยมี เพราะว่าต้องดำนา ตื่นก็ตื่นแต่เช้าๆ เนาะพี่น้อง ช่วงดำนานี่ มันก็ตื่นตั้งแต่ตี 3 ตี 4 พุ้นนะ ลุกไปดำนา น้ำหลายปีนี้ ปีที่แล้วน้ำบ่มี ฝนบ่ตก ปีนี้ฝนตก น้ำดี ฝนดี น้ำเต็มไฮ่เต็มคัน พบพ้อกับช่องอยู่เฮือนเลี้ยงไก่ของตาแว่น ตาแว่นก็บ่ค่อยได้ลงคลิปลงหยัง ต้องขอโทษขออภัยพ่อแม่พี่น้องสุผู้สุคนที่ผ่านมา ตอนนี้ก็ตาแว่นก็สิถ่ายคลิปหาอยู่หากินให้พี่น้องได้เบิ่งเนาะ ตามบ้านนอกชนบท ยามนี้กะ ของอยู่ของกินกะอาจสิหา พวกเห็ดพวกปลาเนาะ ยามไฮ่ยามนาจั่งซี้ หาเห็ด พ้อเห็ดปวกเนาะ เนาะ หาไปตามนี่แหละพี่น้อง บางคนเขาเคลียร์เนาะ เขาเคลียร์หาตามใบตอง เพราะว่าพ้อเห็ดปวก โอ้ พี่น้อง เห็ดปวก ว้าย พี่ ตาแว่นพ้อเห็ดปวก ในรอบศตวรรษ ตาแว่นพ้อเห็ดปวกเลยพี่น้อง ว้าว ว้าว นี่ พี่น้องเอ้ย เห็ดปวก เห็ดปวก นี่ เห็ดปวกพี่น้อง บอกค่อยๆ คนอื่นสิได้ยินนำพี่น้อง เห็ดปวก โอ้ กำลังเป็นจูบออกมาเลย บ่ฮู้ว่าสิมีหลายบ่เนาะ ต้องลองเปิดเบิ่งแถวใบตอง ว้า ตาแว่นพ้อเห็ดปวก ตั้งแต่ตาแว่นหามาบ่เคยอันนั้นเลย นี่ นี่ ลอง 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 เก็บเห็ดปวก โอ้ ขี้กระดืน นี่ เห็ดปวกพี่น้อง นี่จุ่มน้อยๆ นึง มื้อนี้ตาแว่นเตรียมถังมาเลยพี่น้องเอ้ย ว่าสิไปย่างมายังบ่ทันได้พ้อเห็ดปวกพี่น้อง เบิ่งนะ มันสิมีหลายบ่ ปกติถ้าพ้อเห็ดปวกนี่มันสิออกเป็นกลุ่ม มันสิออกเป็นอันนั้นเนาะ มันสิออกเป็นฝูงเลย แต่บ่ฮู้ว่าตัวนี้มันสิมีหลายบ่ มาพี่น้อง เก็บเห็ดปวก ถ่ายก็บ่ค่อยถนัดเนาะ บ่ได้เอาขาตั้งกล้องมานำ บ่ได้ไกลอะพี่น้อง ย่างมาแป๊บเดียว พ้อเห็ดปวกกะอยู่บริเวณแถวนาตาแว่นพี่น้อง ถ่ายก็บ่ค่อยถนัด ผิดพลาดหม่องใดก็ขอโทษขออภัยพ่อแม่พี่น้องสู่คู่สู่คนเด้อ บ่ฮู้ว่าช่วงนั้นมันมีบ่เนาะ เขาว่าถ้ามันออกแล้วมันก็สิออกหลายๆ เฮาต้องมาจอบเบิ่งอีกเนาะ บางคนเขาสิเอาเสียมเนาะ เสียมหรือหนอ มาคว้าหาหมดเลยเด้อพี่น้อง เขาเอาแบบละเอียดยิบเลยอะ แต่ว่าตาแว่นคงสิบ่ละเอียดปานนั้นเนาะ เพราะว่าเฮาปล่อยมื้อหน้า เผื่อมันสิออกมาอีก ถ้าเฮากวนนี่มันสิบ่ออกมาให้เฮากินอีก จั่งซี้แหละพี่น้องเด้ โอ้ กำลังออกเลยพี่น้องเอ้ย เป็นจูมเป็นจูมอยู่เลยอ่ะ บางคนเขาจะขัวขี้ดินเลยอ่ะ กำลังเป็นจูม นี่ ตาแว่นพ้อเห็ดปวก ห่างหายจากการถ่ายคลิปเนาะพี่น้อง ตาแว่นก็ได้ มันผิดพลาดทางเทคนิคนิดหน่อยเนาะพี่น้องเนาะ ต้องขอโทษพ่อแม่พี่น้อง สุผู้สุคนพี่น้องเอ้ย เอฟซีทุกคนเนาะ ขอโทษจากใจจริง ขออภัยพ่อแม่พี่น้อง ได้แต่ขามัน มันน้อยโพด จ่งบ่ได้เด้อพี่น้องเอ้ย จ่งแม่นคนอื่นเขามาจอบเอาไป เขามาขัวเอาไปหมดเลยนี่ เขาขุด พอดีพาลูกสาวมาเก็บนำเนาะ ลูกสาวขึ้นไปอยู่ โอ้ อยู่เฮือนเทิงพู้น อยู่กับสาวทอนเนาะ กับน้องแทน ลูกสาวกะค่ำจั่งมาเฮือน ตั้งแต่ปีที่แล้วเนาะ ตาแว่นหาจั่งใดก็บ่เคยพ้อจักเทื่อเห็ดปวกพี่น้อง มาปีนี้ตาแว่นมาย่างมาพ้อเลยว่ะ ตาแว่นสิเก็บเอาแต่โตมันโผล่เนาะ ตาแว่นสิบ่ขัว บ่จบ บ่ขุด บ่ขัวขี้ดิน เดี๋ยวมื้ออื่นตาแว่นสิมาจอบอีก เพราะว่ามันออกแล้วมันสิออกเรื่อยๆ บอกเขาว่า ทางนั้นก็มีเนาะ เป็นกระจอบอยู่ เป็นกระจอมกระแจมอยู่เนาะพี่น้อง หัวกำลังโผล่ออกมา เอาพี่น้องขอจบคลิปไว้เท่านี้ก่อนเนาะพี่น้องเนาะ อย่าลืมติดตามเป็นกำลังใจให้ตาแว่นแน่ ตาแว่นห่างหายไปนานพี่น้อง ต้องขอโทษจากใจพ่อแม่พี่น้องสุขุสุคน ตาแว่นขอเวลาเก็บเห็ดปวกก่อนพี่น้อง กลับมาแล้วพี่น้อง ได้ส่ำนี่ เห็ดปวก หมู่บ่หลายเนาะ ถ้าปกติหมู่หลายนี่ โอ้ เก็บบ่หวาดบ่ไหว เต็มถังพู้น ฮ้อนแดดเนาะ พักมาฮอดคอกไก่พี่น้อง พี่น้องขอจบคลิปไว้เท่านี้ก่อนเนาะพี่น้องเนาะ ตาแว่นก็เริ่มมาถ่ายคลิป ให้พ่อแม่พี่น้องได้เบิ่ง ของบ้านนอกชนบท อยู่ตามทุ่งไร่ทุ่งนา อยู่ตามป่าเนาะพี่น้อง หาอยู่หากินตามโคกตามป่า ก็มีเห็ด มีปลาเนาะ ยามนี่ฝนตก ขอให้พ่อแม่พี่น้องอยู่ดีมีแฮงสุขุสุคน สำบายดี บ๊ายบาย